ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เรามีรถไถเก่านอก แท้ๆนะคะ เก่านอกแท้ๆ ยังไม่เคยใช้งานในเมืองไทยค่ะ แต่ว่าเพิ่ง จะเอามา test ใช้งานที่สวนของเรานี่เองค่ะ คันนี้เราขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ตัวรถกับโรตารี่ค่ะ ใช้ปั่นดินตามร่องดินแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราทำแปลงตอสามเหลี่ยมค่ะ ของเราจะเป็นสวนกระบองเพชรนะคะ สวนกระบองเพชร สวน กระบองเพชรอุดรธานีค่ะ ฝากอีกกิจการของเราด้วยนะคะ สวนกระบองเพชรอุดรธานี ค่ะ ค่ะ มาดูรีวิวการทำงานจริงนะคะ ใครหารถเล็กเข้าตามร่องสวนอยู่ ค่ะ ใช้ตามสวน ตีแปลงดินปลูกผักนะคะ อีสกิ ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะคะ ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ โรตารี่ปิ่นค่ะ โรตารี่ปั่นใช้งานได้จริงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาเอ่อ แถวนี้เขาจะเป็นหินค่ะ เป็นหินก็ค่อนข้างที่จะตีดินยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ตีเข้านะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นหิน หินแบบนี้เป็นหน้าดินเป็นหินค่ะ และเป็นป่า ป่าเดิมป่าเก่าอะค่ะ ใครหาอยู่ก็โทรเข้ามาสอบถามเราได้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ หรือ เข้ามาชมรถได้ที่ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ มาดูที่สาขาใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางก่อนได้ค่ะ นะคะ ดินเขาเป็นดินเหนียวดินแข็งก็จะตีช้าหน่อย แต่ก็ตีเข้าตีลงนะคะ นะคะ โรตารี่ เอส อาร์ หนึ่งสองศูนย์นะคะ โรตารี่ขนาด ใบมีดคมกริบนะคะ ใบมีดคมกริบค่ะ ยางหลังก็สวยนะคะ ยางหลังก็สวย ตัวรถกับโรตารี่นะคะ เจ็ดหมื่นห้าค่ะ ตัวรถกับโรตารี่ ค่ะ เจ็ดหมื่นห้านะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ขับมันขับคล่องค่ะ ค่ะ อันนี้ในสวนก็จะเละๆหน่อยเขาก็ไปสปีดเลยนะคะ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ อิซากิค่ะ